ขาสะโพกเอวได้หมดเลยนะคะ
แล้วก็ได้แขนด้วย
ให้ท่านลองสไลเดอร์แล้วอีกเสื้อต้องฟิตกว่าเดิม
ท่านรองเป็นตัวแทนของสาว working woman ที่เห็นไหมคะตัวจริงส่วนคุณนัทนี่เห็นไหมคะพริ้วมาก คุณนัทดูพริ้วมาก
ลองมาเยอะ
แต่เดี๋ยวตอนลงนี่ต้องเดินลงช้าๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ จะร้อนขาจะสั่นๆนิดนึงใช่ไหมคะ
ไม่จะเหมือนมึนนิดนึงต้องเดินช้า
ควรจะทำนานแค่ไหนคะควรจะทำนานแค่ไหนคะ ต่อการเล่นหนึ่งครั้ง
15 นาที 15 นาที burn ได้กี่แคลอรี่อะคะคุณ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับเป็น
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าคือ Nat ก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่าแอนลีนเนี่ยเป็น นมนะคะที่แคลเซียมสูงช่วยทำให้กระดูกของเราแข็งแรงแล้ว Nat เองก็ดื่มแอนลีนมาก่อนที่เป็นพรีเซนเตอร์อีก ก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงาน
แล้วปกติเนี่ยทางคุณนัทเนี่ยมีวิธีการดูแลสุขภาพยังไงบ้างบอกเป็นคนที่ healthy มาก
ใช่ค่ะคือ Nat เป็นคนที่ทานผักผลไม้เยอะแล้วก็ดื่มน้ำไม่เย็นนี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าคือบางทีร่างกายเราก็ร้อนมากเราไปดื่มน้ำเย็นๆมากมันก็จะอาจจะทำให้แบบร่างกายช็อกได้ส่วนที่สำคัญเนี่ยเวลาตอนนอนตอนคืนนะคะ Nat ก็จะดื่ม นมผงนะคะแคลเซียมสูงของแอนลีนนี่แหละค่ะช่วยทำให้ฟื้นฟูกระดูกของเราเพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยเป็นช่วงที่เรากิจกรรมเยอะอะค่ะคือแบบ Nat เป็นคน hyper นะคะชอบทำนู่นทำนี่หลากหลายนะคะร่างกายบางทีมันก็ถูกนำเอาไปใช้เยอะ คราวนี้พอกลางคืนร่างกายเราสามารถฟื้นฟูได้แล้วก็ดื่มแคลเซียมที่เป็นนมผงเนี่ยแหละค่ะไปช่วยเสริมร่างกาย
คิดว่าเรื่องของกระดูกหรือว่าแคลเซียมเนี่ยมันสำคัญกับเรามากน้อยแค่ไหน
มากค่ะจริงๆนะคะคือ ร่างกายมนุษย์เราเนี่ยนะคะมีกระดูกเนี่ยเป็นหลักเลยตั้งแต่หัวจรดเท้าใช่ไหมคะถ้าเกิดว่ากระดูกของเราเสื่อมผุหรือว่ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยการเคลื่อนไหวร่างกายหรือมันก็จะ ต่อเนื่องไปถึงกล้ามเนื้อไปถึงเซลล์ต่างๆเลยฉะนั้นเนี่ยเราควรจะใส่ใจเรื่องของกระดูก
อยากให้ทางคุณนัทนะครับฝากอะไรไปถึงผู้หญิงนะครับในเรื่องของการดูแลกระดูกเรื่องของการเสริมอาหารหรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างการมีสุขภาพดี
ค่ะ Nat ก็อยากจะฝากถึงสาวๆนะคะหรือว่าผู้ชายก็ได้ที่เป็นคนเรียกได้ว่าเป็น working woman นะคะหรือว่าคนที่ชอบทำงานหนักๆเนี่ยก็อยากจะให้มาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราจะทำงานเก่งอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องมีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะสำหรับคนที่อาจจะมีน้องหรือคนที่อาจจะยังไม่มีก็ได้นะคะคือแคลเซียมมันต้องถูกนำไปใช้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เติมแคลเซียมโดยการดื่มนมผงชงอุ่นๆทุกคืนก่อนนอนก็จะช่วยได้นะคะเพราะว่าร่างกายเราก็ต้องซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็อยากจะให้หันมาดูแลเรื่องการทานที่ดีแล้วก็การออกกำลังกายแล้วก็การทานผักที่มีประโยชน์ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็อายุยืนนานค่ะ
มากครับ
ค่ะ เองก็เป็นคนออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆนะคะก็ประจำแต่ว่าไม่หนักเท่าเขา
อืม ค่ะ เออ
เพราะคุณอ้ำนี่จะออกเยอะมากค่ะวันหนึ่งประมาณ4
เออ เออ
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยคือลากได้ยาวเลย
แต่ปกติพี่นัทก็เป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว
ไปแต่พี่นะสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนี่ก็ทนแล้วนะพอแล้ว
เออพอแล้ว
คิดว่าเพียงพอต่อความต้องการ <laughs> แต่ว่าก็อาจจะต้องรอเขาอีกสักประมาณชั่วโมงครึ่ง
เออ
คือไม่ต้องไปทำเล็บต่อหรือว่าต้องไปนวดต่ออีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะครบเวลาพอดี4
เบื่อไหม เออ เออ
ชั่วโมง
เออรู้สึกแบบอึดอัดไหมแบบโอ๊ยจะออกอะไรเยอะแยะมากมาย
ไม่หรอกค่ะจริงๆสิ่งที่ทำเนี่ยคือดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอย่างคุณอ้ำเนี่ยเขาเป็นคนที่ต้องสร้างกล้ามเนื้อคืออาจจะช่วงนี้เล่นละครเป็นขุนศึกอะไรอย่างงี้ก็ต้องแบบ
ค่ะ
ฟิตร่างกายนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยก็ทำให้สุขภาพเขาดีด้วยแหละเพราะว่าถ่ายละครอาทิตย์ละ5 วันใช้แรงกายแรงงานเยอะเหมือนกันค่ะแล้วออกต่างจังหวัดตลอด
แต่ช่วงนี้ก็เลยทำให้พี่นัทติดออกกำลังกายเยอะไปด้วย
ใช่ค่ะปกติก็ออกอยู่แล้วแต่น่าจะออกอีกแบบหนึ่งจะออกเบากว่าเขาคือจะไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อแบบเป็นข้อเป็นมัด
เออเออเออ
triceps หลังโอ้โฮขึ้นตึงมาเชียว
เขาบังคับให้ออกหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ได้บังคับแต่เขาบอกว่าควรจะแต่เราก็เล่นแบบให้ firm ๆดีกว่านะคะก็จะออกพวกพิลาทิสหรือว่าเป็นโยคะนะคะหรือเป็นการวิ่งแบบไม่กระแทกมากหรือว่าเดินเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยเผาผลาญ
เออ แล้วยิ่งพอผ่าตัดมานี่หลังผ่าตัดมานี่เขาดูแลเป็นพิเศษแล้วต้องบอกไหมอย่าอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่นะคะคือเขาก็บอกว่าเออให้อะไรที่ไหวก็ทำถ้าไม่ไหวก็อย่าทำเพราะว่าไม่ควรจะฝืนจริงๆแต่ว่าโชคดีที่นัทฟื้นตัวเร็วมากแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว
ค่ะก็แข็งแรง
เดือนนี้ก็ วาเลนไทน์แล้วเนาะมีอะไรพิเศษไหมคะนัดดินเนอร์กินข้าวหรืออะไรยังไง
ยังเลยอะยังไม่มี
อุ๊ย
plan เลยเพราะว่าถ่ายละคร
เคลียร์คิวไหม14 กุมภานี่
ไม่รู้เลยอะยังไม่มี plan เลย
ปกติคุณอ้ำเขาก็จะแนวแบบว่าถ้าวัน
ทำเฉยๆไปดีกว่ามั้งเราทำเป็นแบบเรื่อยๆไม่มี
เพราะว่าเราผู้หญิงไง
เราต้องแบบทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นให้ผู้ชายจัดการเองดีกว่า
ลองดูซิว่าจะจัดอะไรคะปีนี้
<laughs> ถ้าเห็นว่าปีก่อนก็กระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างงี้
ปีนี้คงเป็นแบบถุงเปล่า
<laughs> เขาหมดไปปีที่แล้วเปล่า
ถุงยังชีพอะไรประมาณนั้น
ถูกยังชีพเออเออเออแต่ปกติคุณอ้ำเขาก็จะเคลียร์งานนะ14 กุมภาพันธ์
หรอไม่เลยอ่ะก็จริงๆบอกตรงค่ะยังไม่ได้
รอ
plan อะไรก็คงจะแบบอันดับแรกต้องไปหาแม่ก่อนนะคะเอารักคุณแม่เราก็ต้องแบบแม่เราไว้ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปทำอะไรค่อยว่ากัน
อ่า
มันเป็นแค่วันแบบวันสมมุติเหตุการณ์เท่านั้นแต่ว่าเออจริงๆเราก็ควรจะมีวัน
วาน
วาเลนไทน์คุณแม่ด้วยนะ
อ๋อนี่มีให้ทุกวันนะคะ
มีความรู้สึกดีๆให้กันทุกวัน
อ่า <laughs> จะมีแล้วจะมี plan ไปเที่ยวไหนไหมจะมี plan ไปเที่ยวไหนไหนไหม
เดี๋ยวต้องรอให้เขาปิดกล้องก่อน
ต้องก่อน
ช่วงประมาณกลางๆเดือน ดูอีกทีนึงค่ะตอนนี้ก็คงแบบอาจจะมีพักบ้างนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องรอเปิดเรื่อง
เรื่องหนึ่งแล้วพี่นัทอาจจะมีเตรียมอะไรให้เขาไหม กับวันสมมุติที่ขึ้นมาเนี่ย
ยังไม่รู้จริงๆนะไม่ได้อัพนะไม่ได้แบบไม่เลยแต่นึกไม่ออกว่าจะเป็นอะไร
จะมีรับงานคู่ไหมอะ
ถ้ามีมาก็ไปนะถ้าเกิดเป็นงานที่เหมาะสมงานที่มันโอเคแบบน่ารักน่ารักดูโอเคไม่ขัดอะไรมากก็ดูก่อนค่ะ
แต่มีติดต่อมาแล้วหรือยัง มีติดต่อมาแล้วหรือยัง
มีแต่ก็ยังไม่รู้เรื่องคิวอะค่ะว่าจะว่างหรือเปล่า
อ๋อต้องดูคิวอีกที
เดี๋ยวดูอีกทีนึงใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ